สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด และใช้งานร่วมกับ VoiceOver เราต้องปรับตัวกันแล้วละครับ เพื่อจะมาใช้ท่าทางนิ้วสัมผัสในแบบที่เอ่อไม่คุ้นเคย ครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม คือก็ต้องบอกว่าได้รับ การบอกเล่าและก็ประสบการณ์ตรงจากตัวเองเหมือนกัน ว่ามันรู้สึกไม่คุ้นเคยกับการใช้ท่าทางนิ้วสัมผัส ที่เราใช้งาน VoiceOver บน iOS สิบเจ็ด มันแตกต่างไปสักนิดหนึ่งจากบน iOS สิบหก นะครับ ไปนั่งอ่านข้อมูลในเว็บไซต์ applewiz ดอท คอม มานะครับ มีการแจ้งมาว่าเออเหมือนกับพื้นที่ในการสัมผัสเนี่ย อย่างเราใช้หนึ่งนิ้วแตะเนี่ยครับ มันแคบลง และได้สนทนากับพี่โจ้เมืองนนท์ พี่โจ้เมืองนนท์บอกว่า ไอ้กรอบที่ปกติมันจะมี cursor focus อย่างเช่นเราปัดขวาไปที่การตั้งค่า ปัดขวาไปที่ในส่วนของโทรศัพท์ Safari อย่างเงี้ย ปกติ cursor กรอบมันจะที่เราใช้กันมาอยู่มันมาอยู่ตลอดเนี่ย มันมันจะประมาณเท่านี้ แต่ตอนเนี้ยมันเล็กลงไปนิดหนึ่งอืม คือในชุมชน AppleVis ก็บอกเหมือนกันว่ามันค่อนข้างที่จะพื้นที่แคบลง มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราอาจจะต้องปรับตัวก่อนที่เขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อแก้ไขปัญหานี้และให้เราในอนาคตหรือเปล่าอ่ะ
สิบห้านาฬิกา FaceTime ไม่ได้รับ FaceTime หนึ่งสาย
อ่า เนี่ยครับ โดยปกตินะครับ
หน้าจอโฮม
ตอนนี้ถ้าเราปัดขวา
ปฏิทิน วันอังคารที่สามตุลา FaceTime ปฏิทิน
ปัดซ้าย
รูปภาพ กล้อง เมล ไม่มีอีเมลที่ไม่ได้อ่าน
สามนิ้วปัดซ้าย
แตะสองครั้งเพื่อหน้าที่สองจากสองไฟล์หน้าจอโฮม
สามนิ้วปัดขวา
หน้าที่หนึ่งจากสอง FaceTime ไม่ได้รับ
อะไรที่เป็นการ
FaceTime หนึ่งสาย
ปัดขึ้น
แตะสองครั้งโหมดการแก้ไข
ปัดลง
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
อ่า ยังเป็นปกติอยู่ไม่รู้สึกแตกต่าง แต่เมื่อไหร่อย่างเช่นผมปัดขวาไปจนเจอ
ปฏิทิน รูปภาพ กล้อง เมล ไม่มีอีเมลที่ไม่ได้กล้อง
เออ ลืมบอกไปนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ผมทำเฉพาะสื่อเสียงนะครับ อันนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดโดยเฉพาะนะครับ เอ่อ อย่างเช่นผมอยู่ที่
เมล กล้อง
กล้องแล้วผมจะเข้าเนี่ย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ผมใช้ความรู้สึกคุ้นเคยเดิมๆ เอาเป็นเพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยถนัด ผมก็จะแตะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ตึกตึกช้าหน่อย ตึกตึก เปิดกล้องไหม
กล้อง ถ่ายภาพ
อ้าว
ปุ่มศูนย์คน
รอบรอบรอบนี้ได้ได้ รอบนี้ได้ คือต้องบอกว่า
กล้อง แตะสองครั้งเพื่อเปิด
หลายคนเนี่ยอย่างเช่น เจอกล้องแต่ไปเข้า
เมล กล้อง แตะเมลไม่มีอีเมลที่ไม่ได้อ่าน
เมล หรือเจอเมลแล้วไปเข้า
แตะสองครั้งเพื่อนาฬิกาสิบห้านาฬิกา
นาฬิกา คือเคาะตัวหนึ่งไปเข้าตัวหนึ่ง อืม หรือกรณีอะไรก็ตามเป็นที่การเป็นการ double tap หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเงี้ย หรือ เราจะคัดลอกอ่ะอย่างเช่นผมเจอ
แผนที่
อ่าผมเจอคำว่าแผนที่เนี่ยผมจะใช้สามนิ้วแตะสี่ครั้งตึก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 ใช่ป่ะตึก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 เพื่อคัดลอกอ่าประโยคที่เขาพูดสุดท้ายเนี่ย ผมก็ได้ยินจากเพื่อนๆว่ามีท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำยังไงก็ทำไม่ได้อ่ะผมลองดูนะครับตึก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 
กลุ่มแผนที่แถวสองคอลัมน์สามหน้าจอโฮมหน้าที่หนึ่งจากสอง
อ้าว ทำไมกลายเป็นบอกกลุ่มแล้วเอาใหม่ทำไม
นาแผนที่
แผนที่อ่ะ
แตะ
เคาะเนี่ยนะ
นาแผนที่
อ่าตึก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 
แตะกลุ่มเสียงพูดปิด
อ้าวกลายเป็นเสียงพูดปิดเนี่ยผมก็เคาะไปสี่ครั้งแต่เป็นเสียงพูดปิดอ่ะเดี๋ยวเสียงพูดเปิดขึ้นมาก่อน
เสียงพูดเปิดอยู่
คืออ่าจะจะเปิดม่านหน้าจอผมก็ตึกตึกตึกสามนิ้วเคาะสามครั้งตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
อ่ะอันนี้ได้อ่ะเปิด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 หรือปิดเมื่อกี้เปิดนะเอาปิดปิดไปไปตึกตึกตึก
กลุ่มเสียงพูดปิด
อ้าวก็สามครั้งเหมือนกันความเร็วพอๆกันด้วย เนี่ยตึกตึกตึกอ่ะลองมันกลายเป็นเสียงพูดปิดเอาเปิดขึ้นมาก่อน
เสียงพูดเปิดอยู่
อ่าเดี๋ยวครับตึกตึกตึกอ้าว
กลุ่มกลุ่มกลุ่มแผนที่แถวสองคอลัมน์สามหน้าจอโฮมหน้าที่หนึ่งจากสองด้าน
กลายเป็นเนี่ย อ่ะสามนิ้วเคาะตึกตึกตึกสาม
เสียงพูดปิด
อ้าวสามครั้งมันต้องเปิดปิดม่านหน้าจอ
เสียงพูดเปิดอยู่
อ้าวตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
เนี่ย
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
คือหลายคนเนี่ยประสบปัญหานี้ ผมมี ข้อแนะนำดีกว่าเป็นข้อแนะนำอยู่ที่ว่าจะรับไว้พิจารณาหรือเปล่านะครับ ถ้ารับไว้พิจารณา ฟังต่อกันได้เลยครับอืมอย่างนั้นเลยเหรอ คือตอนนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆ ปรับตัว ถ้าใครอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด แล้วนะครับแล้วประสบปัญหาอย่างเงี้ยหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งจะเข้าจะเข้าอยู่ในไลน์จะกดตรงนี้เอ้าดันไปกดอีก กดชื่อเพื่อนคนนี้ไปกดชื่อเพื่อนอีกคนนึงจะเข้าโทรศัพท์ไปเข้าเมลจะเข้าข้อความไปเข้าไลน์เออหรือจะกดตั้งค่าแต่ไปเหมือนเราเราเราจะเปิดสวิตช์นี้ดันไปปิดสวิตช์นี้อืมอ้าวทำไมมันผิดไปหมดเลย อย่างแรกเลยครับ เพิ่มความเร็วในการแตะหน้าจอปกติถ้าเราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเราเคยใช้เป็น อย่างเงี้ย ขอเป็นเร็วขึ้น อ่า สามนิ้วแตะสองครั้งที่เปิดปิดเสียงอ่าปกติเคย อย่างนี้ได้ฮะผมขอเป็น เร็วขึ้นอย่างเงี้ยเอาใหม่นะไม่ต้องเร็วถึงขนาดผมก็ได้นะครับสามนิ้วแตะสองครั้งตึกตึก
เสียงพูดปิด
สามนิ้วแตะสองครั้ง
เสียงพูดเปิดอยู่
คืออาจจะต้องเร็วขึ้นสามนิ้วแตะสองครั้งเปิดปิดม่านหน้าจอตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
สามนิ้วแตะสองครั้งตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
อ่าคัดลอกคัดลอก
ทีวี
อ่าอยู่ที่ทีวีนะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
สามนิ้วแตะสี่ครั้งตึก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 
คัดลอก ทีวี ไปยังคลิปปรอดอแล้ว
อีกทีหนึ่งนะสามนิ้วแตะสี่ครั้งตึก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 
คัดลอก คัดลอก ทีวี
อ่าเบิ้ลเลยอย่างเงี้ยอ่าก็คือต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งก็ตึกตึกเลยอ่าอย่างเช่นอยู่ที่
โทรศัพท์
โทรศัพท์ปุ๊บหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตึกตึก
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
อ่าต้องเร็วหน่อยนะครับ
โทรศัพท์แก้ไขปุ่ม
คือ
โทรศัพท์
อย่างที่หนึ่ง
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ความเร็ว ความเร็วในการสองนิ้วเคาะสองครั้งอย่างเงี้ย สามนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึกสามนิ้วแตะสี่ครั้งตึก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 เอ้าเมื่อกี้ตึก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 อ๋อสี่ตึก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 อ่าสี่แล้วสามนิ้วแตะสองครั้งตึกตึกสามนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึกอ่าขอความเร็วที่สูงขึ้นอาจจะเร่งความเร็วเออแล้วผมจะพูดเร็วไปเพื่อเพื่ออะไรเนี่ยเหนื่อย เออ ยิ่ง หัวใจตอนนี้เต้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบห้านาฬิกาแบตเตอรี่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมา
อ่า
แปดสิบแปด บี พี เอ็ม
อ๋อแปดสิบวันนี้ไม่ถึงเก้าสิบเออวันนี้โอเคนี่นั่งเฉยๆนะทำสื่อการเรียนการสอนแต่เมื่อกี้อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ตื่นเต้นลองวัดลองวัด
สิบห้านาฬิกาสิบแบตเตอรี่ ยี่สิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมา
อ่าลองวัดตอนนี้เลยลองวัดตอนนี้อันนี้ใช้
กำลังวัด
Apple Watch อยู่นะครับผมวัดอยู่
ไม่มีข้อมูลอัตราการกำลังวัด
กำลังวัดวัดหน่อยครับผม อ่าดูแลตัวเองด้วย
แปดสิบหก บี พี เอ็ม
อ๋อโอเควันนี้หัวใจโอเคขึ้นครับ เนี่ยคิดดูนั่งทำสื่อการเรียนการสอน คนอื่นแปดสิบหกนี่คือต้องออกกำลังกายแล้วนะ อ่ะคืออย่างที่หนึ่งเร็วขึ้นอย่างที่สองที่เคยแตะแบบเต็มเต็มนิ้วลองเอียงนิ้วให้มันแบบขึ้นมาทำองศาเพิ่มขึ้นให้มันตะเหมือนตะแคงนิ้วขึ้นมานิดนึงให้มันลงแบบไม่ไม่เต็มแบบท้องนิ้วอะครับผมอ่าเพิ่มขึ้น แต่ผมว่าอย่างแรกเลยครับความเร็วในการเคาะอาจจะต้องไม่ไม่ไม่ต้องเร็วแบบผมที่ผมสาธิตก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองดู
หน้าทบซาฟารี
ว่า อ่าอย่างเช่นสามนิ้วแตะสองครั้ง
เสียงพูดปิด
เนี่ยสามนิ้วแตะสองครั้งตึกตึก
เสียงพูดเปิดอยู่
ก็ยังได้สามนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึก
เสียงพูดปิด
อ้าวเนี่ยไม่ได้ผมว่าเร็วอ่ะดีกว่า
เสียงพูดเปิดอยู่
เนี่ยสามนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
สามนิ้วแตะสี่ครั้งตึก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 
คัดลอก ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่ ไปยังคลิปบกรอแล้ว
ต้องเร็วขึ้นต้องเร็วขึ้นจะไปใช้สามนิ้วแตะสามครั้ง สามนิ้วแตะสองครั้ง ไม่ได้แล้วนะครับมันช้ามันต้องสามนิ้วแตะสามครั้ง เนี่ยสามนิ้วแตะสองครั้ง คือเร็วมากขึ้นแต่เจ็บนิ้วมากขึ้นอ่ะรู้สึกว่าพอเราเร่งความเร็ว มันมันมันเหมือนลงน้ำหนักมากขึ้นเออก็ลองเอาข้อแนะนำข้อนำเสนอไปลองพิจารณาว่าถ้าเร็วขึ้นการ เคาะผิดคำสั่งกดผิดที่กดผิดจุดมันจะดีขึ้นไหมนะครับ กับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสกับผมสิทธิโชค ลองมานำเสนอ ว่า จะช่วยได้ไหมวันนี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม